วันนี้ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลมาพบกับทุกท่านนะครับ มาพร้อมกับพืชมงคลนะครับ ก็คือเศรษฐีเรือนนอกและก็เศรษฐีเรือนในครับ หลายๆท่านนะครับ ผมเข้าใจว่ายังสับสนอยู่นะครับว่าอันไหนเป็นว่านเศรษฐีเรือนนอก อันไหนเป็นว่านเศรษฐีเรือนใน วันนี้เกษตรในรั้วบ้านชาแนลจะมาแนะนำให้รู้ไปเลยครับว่าอันไหนเป็นเศรษฐีเรือนนอก อันไหนเป็นเศรษฐีเรือนใน มาดูกันเลยนะครับ ครับนี่ก็คือเศรษฐีเรือนในครับ เศรษฐีเรือนในสังเกตง่ายๆนะครับ เขาจะมีแถบสี จะมีแถบสีเขียวอยู่ขอบนอกนะครับ สังเกตแถบสีเหลืองข้างในนะครับ สีเหลืองอ่อนๆนี่นะครับ ก็คือเศรษฐีเรือนในครับ ถ้าแถบสีเหลืองอยู่ข้างในเป็นเศรษฐีเรือนในครับ ส่วนเศรษฐีเรือนนอกนะครับ ก็จะอยู่ตรงกันข้ามนะครับ แถบสีเหลืองอ่อนๆก็จะอยู่ขอบนอก แล้วก็แถบสีเขียวส่วนใหญ่ก็จะอยู่ข้างใน สังเกตแถบสีเหลืองเป็นหลักครับ แถบสีเหลืองอยู่ข้างนอกเป็นเศรษฐีเรือนนอกครับ จะเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ ทางซ้ายมือก็คือเศรษฐีเรือนนอกครับ ข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดนะครับ ก็คือแถบสีเหลืองอ่อนๆ แถบสีเหลืองนี้ถ้าอยู่ข้างนอกก็จะเป็นเศรษฐีเรือนนอก ถ้าอยู่ข้างในก็จะเป็นเศรษฐีเรือนใน นี่แหละครับ คือข้อแตกต่างที่สังเกตได้ง่ายๆ ว่านทั้งสองชนิดนี้นะครับ จะเป็นว่านที่ผู้ปลูกนี่นิยมปลูกไว้ ก็คือเป็นว่านเสริมสิริมงคลนะครับ ว่านเสริมโชคลาภ เป็นว่านเมตตามหานิยม คุณสมบัติเด่นๆของเขาอีกประการหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นไม้ฟอกอากาศ สวยงามแล้วยังฟอกอากาศได้ด้วยนะครับ การปลูกก็จะปลูกแบบไม่ว่าจะใส่กระถางนะครับ หรือว่าจะลงดินง่ายครับ การปลูกก็เราสามารถที่จะใช้ได้ทั้งเมล็ดปลูกก็ได้ หรือว่าใช้ไหลปลูกก็จะยิ่งสะดวก ถ้ามีไหลลักษณะนี้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เราก็ใช้ไหลเขานี่แหละครับ ไปปลูก จะเอาปลูกลงดิน หรือว่าปลูกในกระถาง ไม่ยากครับ ไหลของเขาก็จะมีรากงอกออกมาแล้วนะครับ พร้อมที่จะงอกต่อแล้วจะเดินเติบโตได้เลย มาดูวิธีการปลูกลงดินโดยใช้ไหลแบบง่ายๆนะครับ แค่เตรียมดินครับ แล้วก็เอาไหลเขาวางลงไป กลบดิน รดน้ำ ดูแลเรื่องปุ๋ย ธรรมดาธรรมดาครับแค่นี้เขาก็งอกงาม สามารถที่จะให้ความสวยงาม แล้วก็เป็น บ้านเสริมสิริมงคลให้กับเรา ฟอกอากาศได้ด้วยอีกต่างหากนะครับ เศรษฐีเรือนนอกและเศรษฐีเรือนในถ้าปลูกใส่กระถางอย่างนี้ สวยงามดีครับ สะดวกสบาย สามารถที่จะเอาวางไว้ตรงไหนก็สะดวกครับ ดูแลง่ายควบคุมการเติบโตเขาก็ง่ายสองกระถางนี้เกษตรรั้วบ้านชาแนลปลูกไว้ยังไม่ถึงปีครับเห็นไหมครับสวยงาม น่าดูน่าชมครับสวยแล้วก็ฟอกอากาศได้ด้วย เสริมสิริมงคลสำหรับผู้ปลูก ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลก็จะนำเรื่องราวสาระเกี่ยวเรื่องการเกษตรที่เกิดขึ้นในสวนมาฝากให้กับทุกท่านได้รับทราบไปพร้อมๆกันลักษณะนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ